สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวไฟถนนแบบโซล่าเซลล์นะครับของ Randy ที่ต้องบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่ให้แสงที่สว่างมากๆ เหมาะสำหรับบ้านใครต้องการ แสงที่สว่างมากๆนะครับในพื้นที่กว้างๆ หรือจะใช้ในกับพื้นที่ถนนสาธารณะอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมาะอย่างมากเลย โดยในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งต่างๆนะครับ ขนาดของเสาความสูงที่ควรติดตั้งรวมถึงท้ายคลิปเนี่ยก็จะมารีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานรีโมทแสงสว่างที่ได้ แล้วก็รีวิวด้วยว่าแสงสว่างตัวเนี้ย ถึงเช้าหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูตัวไฟโซล่าเซลล์นะครับที่ต้องบอกว่ามี ขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยเท่าที่ผมเคยรีวิวมา แล้วก็ตัวนี้ให้แสงสว่างที่สว่างมากๆนะครับ เป็นไฟถนน ชื่อรุ่นของเขาก็คือ Super Lumen นะครับ เป็นของ Randy มีทั้งหมดเนี่ยสี่ขนาดให้เราเลือกใช้นะครับ ตั้งแต่ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ให้แสงสว่างถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ลูเมนนะครับ ตัวนี้ ถัดมาเรามาดูในกล่องกันบ้างนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะเป็นไฟโซล่าเซลล์แบบถนนนะครับ ที่เขาจะมีตัวแผงโซล่าเซลล์ติดกับตัวโคมไฟมาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชุดเดียวนะครับ ไม่มีการแยกย่อยไม่ต้องประกอบเลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ใช้งานได้เลยแค่มีเสานะครับ ผมลองวัดขนาดดูนะครับของตัวแผงก็จะยาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ส่วนความกว้างก็ประมาณ สามสิบห้า เซน ขนาดของแผงนะครับจะอยู่ที่ สี่ โวลต์ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ชาร์จไฟได้รวดเร็วนะครับ สี่ถึงหก ชั่วโมงเนี่ย ถ้ามีแสงแดดเพียงพอเนี่ยก็เต็มเลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านใต้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ เราจะเห็นก็คือตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องสำหรับในการสวมกับหัวเสานะครับ มีน็อตมาให้ สาม ตัว สาม ด้านนะครับ สาม จุด แล้วก็สีดำๆก็เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ จับการเคลื่อนไหว ส่วนตัว แอล อี ดี นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ จุดละ สี่สิบห้า ดวงนะครับ รวมกันแล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดวงนะครับ ก็จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยนะครับ ที่ใช้ควบคุมการทำงานของไฟโซลาร์เซลล์ของเรานะ เดี๋ยวดูการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ โดยเริ่มต้นเราต้องรู้ขนาดของรูที่ใช้สวมกับหัวเสาก่อน ซึ่งตัวนี้ขนาดรูมันจะอยู่ประมาณ สาม นิ้วนะครับ ห้ามเกิน โดยที่ผมจะติดตั้งเนี่ย ผมก็คิดว่าจะมาติดตั้งแทนที่ไฟโซลาร์เซลล์ดวงเก่านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์ของ Randy เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ความสูงเนี่ยจะเห็นว่าเขาสูงอยู่ประมาณแค่ สาม เมตร แล้วก็เสาที่ผมใช้เนี่ยเป็นเสาเก่าขนาด สาม นิ้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับขนาดของเสาเนี่ยมันใหญ่กว่า ตัวรูนะครับของตัวไฟโซลาร์เซลล์ตัวใหม่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะมีการปรับปรุงนะครับ โดยการถอดตัวเสาเก่าเนี่ยออกมาก่อน อีกอย่างนะในเรื่องความสูงเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอด้วยนะครับ เพราะว่าตัวไฟโซล่าเซลล์ตัวใหม่นะครับ Super Lumen ตัวนี้เขาแนะนำความสูงอย่างน้อยนะครับอยู่ที่ สี่ เมตรขึ้นไปจนถึง แปด เมตรเลยนะครับ ผมก็เลยไปซื้อเสาขนาด สองจุดห้า นิ้วมา หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะยาวถึง หก เมตรเลยนะครับ ก่อนไปดูการต่อเสานะครับ เรามาดูการทำฐานเสาก่อนนะครับ ซึ่งผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็จะไม่ยากนะ เราจะขุดหลุมนะครับ โดยความกว้างเนี่ยยิ่งกว้างมากก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนความลึกเนี่ยอย่างน้อยสัก หนึ่ง เมตรนะครับ ให้ลึกลงไปแบบนี้นะครับ ยิ่งลึกเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเหมือนกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปหาตัว stud นะครับ stud bolt มา สี่ ตัว แล้วก็ยึดกับเพจแบบนี้นะครับ stud bolt เนี่ยก็ยาวแบบประมาณ หนึ่ง เมตรเลยนะครับ แล้วเราก็จะกดเข้าไปในหลุม แล้วก็เทปูนลงไปนะครับ จากนั้นตรงนี้ผมจะให้มันยื่นขึ้นมาจากพื้นนะครับ โดยการหาเป็นตัวที่มาครอบนะครับ สูงขึ้นมาหรือว่าใครจะทำติดพื้นไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เนี่ยผมป้องกันไม่ให้น้ำมันขังนะครับ เวลาฝนตก จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเพจนะครับของเราเนี่ยที่ใส่ไว้เนี่ยออก แล้วก็ใส่เนื้อปูนเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ ถึงกับตัวตำแหน่งของเพจที่เราวางเลย แล้วเราก็จะเอาเพจวางเข้าไป แล้วก็หาระดับนะครับให้ได้นะ เมื่อหาระดับได้แล้ว เราก็จะเอาตัวเสาที่เราต้องการนะครับ ยึดกับตัวเพจตัวนี้นะครับ ไปเชื่อมกับตัวเพจอีกอันหนึ่งของเรานะครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้เสาโซล่าเซลล์มาใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อเสากันนะครับ จากเสาเดิมขนาด สาม นิ้วเป็น สองจุดห้า นะครับ โดยวิธีการนะครับ ผมจะตัดเสาขนาด สองจุดห้า นิ้วเนี่ยนะครับ ด้วยความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะครับ เพื่อที่จะไปต่อกับเสาเดิมนะครับ ที่มันมีความสูงอยู่แล้ว สาม เมตรนะ แต่วิธีการต่อนะครับ ผมจะให้มีส่วนที่มันต่อกันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องตัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะครับ จริงๆแล้วผมต้องการต่อขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร นี่นะครับ ตัวเสาของผมอันเก่าเนี่ย โดนตรงนี้มันจะมีการเชื่อมปิดรูไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดด้วยนะครับ ตัดเพื่อให้มันมีรูนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาตัวเสาขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ สวมเข้าไปในเสาขนาด สาม นิ้ว มันจะสามารถสวมกันได้นะครับ แต่มันจะหลวมนะ ผมก็เลยจะไปใช้ตัวเศษยางนะครับ เพื่อเป็นการหุ้มเสาขนาด สองจุดห้า นิ้วก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาตัวนี้เข้าไปสวมในเสาขนาด สาม นิ้วนะครับ ซึ่งช่องด้านในมันเนี่ยจะสามารถสวมได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องเคาะสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มันสวมเข้าไปได้ และอีกอย่างมันจะเป็นการควบคุมนะครับ ให้ตัวเสาตัวนี้เนี่ยมันเป็นแนวเดียวกันด้วยนะครับ ให้มันเป็น center หรือว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่แนวเดียวกัน นี่ครับ เมื่อต่อออกมาแล้วนะครับ มันจะได้ลักษณะประมาณนี้ จะได้ความยาวอยู่ประมาณ สี่จุดห้า เมตรนะครับ จากเสาเดิม แล้วตรงนี้นะครับ ในส่วนของช่องว่างระหว่างตัวเสาขนาด สาม นิ้วกับ สองจุดห้า ตรงนี้นะครับ ผมจะไปหาตะปูนะครับ ที่มีความโตเพียงพอที่จะใส่เข้าไปในช่องโดยรอบได้นะครับ เนี่ยครับ เอาตะปูใส่เข้าไปเลยโดยรอบเลยนะครับ ซึ่งตะปูตัวนี้มันก็จะช่วยนะครับทำให้ตัวเสา ที่เราต่อขึ้นไปเนี่ยมันได้แนวแล้วก็ได้อ่า center ที่ตรงกันนะครับ ตรงนี้ผมใส่ไปโดยรอบเลย ลักษณะที่ได้ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะควบคุมทำให้เสาที่เราต่อขึ้นไปเนี่ย มีความตรงแล้วก็ได้แนวที่ตรงกันกับตัวเสาเดิมของเขาครับ จริงๆแล้วถ้าใครไม่มีเสาเดิมอยู่นะครับ
ลักษณะแบบนี้
ผมแนะนำให้ซื้อเป็นเสาสำเร็จรูปนะครับ ที่เขาจะมีขายคู่กันเลยนะครับ ของ Randy เนี่ยเขาก็จะมี มาอยู่นะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทำเองแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะทำเองก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการเชื่อมนะครับ โดยรอบเลยนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยเราต้องเชื่อมปิดให้หมดนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้เราต้องเชื่อมให้แน่น แล้วก็เชื่อมปิดรูไม่ให้มีรูหรือว่าช่องว่างเลยนะครับ ระหว่างรอยต่อ เราก็จะได้เสาออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทาสีดำไปแล้ว ก็จะเป็นการต่อเสาขึ้นไปลักษณะแบบนี้ ใครจะต่อให้ยาวกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ สักห้าเมตรหกเมตรก็ทำได้ แต่ในเรื่องของฐานอะไรต่างๆ ต้องมีความแข็งแรงด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัว โซล่าเซลล์นะครับ ไฟถนน Super Lumen ของเราเนี่ยมาสวมบริเวณ ด้านบนของหัวเสาได้เลย ครอบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนน็อตสามตัวนะครับ โดยรอบเนี่ยให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อหมุนจนแน่นแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟโซล่าเซลล์ของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะติดตั้งแล้วครับ ก็เอาไปใส่กับตัวฐานเสาเดิมของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้ต้องหาคนช่วยด้วยนะครับ คนเดียวเนี่ยเอาไม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะ เพราะตัวนี้เขาก็มีขนาดใหญ่แล้วก็พอจะมีน้ำหนักอยู่พอสมควร นะครับ ผมก็พยายามนะครับให้มีคนมาช่วยนะครับ แล้วก็ยกเข้าไปได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของฐานเสาเนี่ยถ้าใครจะทำนะครับ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ตรงนี้ จะมีวิธีการแนะนำอยู่นะครับ ในเรื่องของการขุดหลุมนะครับ เทปูนคอนกรีตต่างๆ เพื่อที่ใช้ในการทำเสา ตรงนี้เราก็ยึดด้วยน็อตเลยนะครับ ให้แน่นเท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะติดตั้งตัว โซล่าเซลล์ของ Randy นะครับ ไฟถนนตัวนี้ รุ่น Super Lumen เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนของฐานเสาเนี่ย ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับ ต้องยึดน็อตให้แน่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวบริเวณตรงฐานเสาผมแนะนำว่าให้ยิงตัวซิลิโคนเข้าไปบริเวณตรงฐาน ที่ติดกับตัวฐานปูนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยหรืออะไรมันเข้าไปด้านใต้ เพราะอาจจะทำให้เกิดสนิมได้ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบแสงไฟของ Randy กันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟถนนรุ่น Super Lumen ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ โดยเริ่มต้นเลยแนะนำให้กดปุ่ม auto นะครับ โอ้โห สว่างมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่ต้องการไฟถนนที่สว่าง แบบนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรีโมทกันบ้างนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะ อันดับแรกเลยนะครับ สามารถปรับระดับของแสงได้นะครับ ตัวบนนี้นะครับ หรือว่าจะปรับให้ต่ำลงก็ได้นะ มีทั้งหมดสามระดับนะครับ นี่ อันนี้คือแสง แสงน้อยนะครับ แสงต่ำสุดนะ ก็ยังสว่างอยู่นะครับ ถือว่ายังสว่างมากๆเลย นี่นะครับ สว่างไปถึงเกือบหน้าประตูเลยนะ ตรงนี้ประมาณสักสิบห้าเมตรได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มสว่างสุดนะ นี่นะครับ คือสว่างที่สุด สว่างมากๆนะครับ ทีนี้มาดูอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนเสาไฟนะครับ มีสัญญาณ ตัวนี้คือโหมดเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อเรากดนะครับ ตัวไฟโซล่าเซลล์เขาเนี่ยจะจับการเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ย ตัวไฟเขาก็จะ drop ลงเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ มาดูในโหมดสองตัวนี้นะครับ สามบวก x กับ สี่บวก x เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ ในโหมดของ auto นะครับ ที่สามชั่วโมง หลังจากสามชั่วโมงไปแล้วนะครับ เขาจะเข้าโหมดเซนเซอร์นะครับ เหมือนกันนะครับ สี่บวก x ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นสี่ชั่วโมงในโหมด auto แล้วก็เป็นโหมดเซนเซอร์นะครับ ถัดไปนั่นเองนะครับ ส่วนสามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมงเนี่ย ก็คือการใช้งานตามระยะเวลาที่เรากำหนดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาม ห้า หรือแปดชั่วโมงต่อคืนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะดับตัวลงให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนสองปุ่มนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นปุ่มสำรองที่ทำมานะครับ ไม่ได้ใช้งานอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึงเช้าหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้านะครับ ซึ่งผมมาดูเนี่ยลักษณะของตัวแสงไฟตอนนี้เหมือนเขาจะมีการปรับนะครับแสงเพื่อ ทำให้เขาเนี่ยสว่างถึงเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้เขา drop แสงลงมานะประมาณสักผมว่าประมาณสักเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เหมือนอยู่ในโหมดเซ็นเซอร์นะครับ แต่พอเมื่อเราเดินไปนะครับ หรือว่ามีการเคลื่อนไหว จะเห็นว่าแสงก็จะกลับมาสว่าง เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็สว่างยังสว่างมากอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าแสงเนี่ยถือว่าสว่างมากๆเลยนะครับ โดยรอบ ก็สำหรับการรีวิวในคลิปนี้เนี่ยผมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะ มาแนะนำวิธีการการติดตั้งรวมถึงแสงไฟที่ได้จาก ไฟโซล่าเซลล์ถนนของ Randy ตัวนี้นะครับ Super Lumen ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่ต้องการไฟโซล่าเซลล์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบต้องการสว่างมากๆ หรือเอาไปใช้ใน ถนนสาธารณะอะไรแบบนี้ตรงนี้ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานมากๆ แล้วการใช้งานก็สามารถใช้งานได้ถึงเช้า มีโหมดต่างๆให้เราเลือกใช้เนี่ย ได้หลายโหมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูใน description หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลสินค้าตัวนี้ไว้ให้ได้นะครับ ลองเข้าไปดูราคารวมถึงคุณสมบัติก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเป็นแนวทางแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่กำลังสนใจไฟโซลาร์เซลล์ถนนอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ